สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม วันนี้ก็สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทย ของ พ่อบ้านสวนที่จริงแล้ว เพิ่นเป็น เซียนไชยวานเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นมาเปลี่ยนสายยาได้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนสายยาจาก เซียนไชยวานมาเป็น พ่อบ้านสวนเนาะพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนสายยาได้อพี่น้องเด้อ กับเซียนไซเซียนไชยวานคนเดียวกัน ก็มาเบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลา งวดวันที่สิบหก วันที่สิบหกกรกฎาค
มึงว่าไปซักของไว้จิ
มหกหก พ่อบ้านสวนเพิ่นเปลี่ยนสายยาได้อพี่น้องเด้อ บน บนเพิ่นให้วิ่งลูดบนวิ่ง บน วิ่ง บนเพิ่นให้วิ่ง แปด บนเพิ่นให้วิ่งแปดกับห้า บนวิ่งแปดกับห้า จับจับคู่บน แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า ห้าหก แปดหก ห้าเก้า นี่แหละพี่น้องอันนี้บนเพิ่นให้มาเจ็ดคู่ บนวิ่งห้ากับแปด กะเลขสามตัวเพิ่นก็ให้มา ส่วนเลขสามตัว หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ห้าเป็นหลักร้อยเนาะโอ้ย ห้าหนึ่งกับห้าเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งกับห้าเป็นหลักร้อย อันนี้บน เลข เลข เลขไม่มา เลขไม่มาด้วยกัน เลขไม่มาด้วยกัน โอ้ติดอันนี้ เลขไม่มาด้วยกันอันนี้บนเด้อพี่น้องเลขไม่มาด้วยกันบน สอง สาม เอ้ย เขียนผิดพี่น้องสี่สี่ เลขไม่มาด้วยกันสี่ เจ็ด อันนี้คือเลขบ่มาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เลขไม่มาด้วยกันบน เลขไม่มาด้วยกันเลขบ่มาน้ำกันบนเด้อพี่น้องสองสามสี่เจ็ด สองสามสี่เจ็ดเลขไม่มาด้วยกันอันนี้บน ส่วนตัวเน้นบน ตัวเน้นบนของเพิ่น แปดศูนย์ แปดห้าตัวเน้นบน โอ้เลข เลขงวดเลขเส้นสายบ้านงวดนี้เลขสวยเลขงาม มัก มักน้ำเพลินพี่น้อง เลขที่สวยงาม ล่าง ล่างเพิ่นให้วิ่งสอง ล่างวิ่งสองตัวเดียว จับคู่ล่าง จับคู่ล่าง สองห้า สองแปด จับคู่ล่างเพิ่นให้สองคู่สองหาง สองห้าสองแปด เลขไม่มาด้วยกันล่าง สอง สี่ เจ็ด เก้า เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนา เอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย พ่อบ้านสวนเปลี่ยนสายาใหม่จากเซียนเซวาน มาเป็นพ่อบ้านสวนนะพี่น้องเด้อ บนเพื่อนให้วิ่งแปดกับห้าบนวิ่งแปดกับห้า จับคู่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า ห้าหก แปดหก ห้าเก้า เพิ่นก็เน้นให้แปดศูนย์ แปดห้าได้พี่น้องอันนี้บน ส่วนเลขสามตัวกับหนึ่ง แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ เลขไม่มาด้วยกันบน สอง สาม สี่ เจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ดไม่มาเลขไม่มาด้วยกันอันนี้บนนะพี่น้องเด้อ ล่างวิ่งสองจับคู่ สอง ห้า สอง แปด เลขไม่มาด้วยกันล่าง สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้าได้พี่น้องเลขไม่มาด้วยกัน
ขณะที่เมียเองก็บอกว่า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมากระจัดขัดกระพานได้พี่น้องเด้อตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง วันที่สิบหกกรกฎาคมขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู้ผู้ทุกคน คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม